ชาว YouTube
สวัสดีครับทุกคน อันนี้เราอยู่กันในแมปขบวนการ5ครับ
ใช่ ใช่ แล้ววันนี้เราจะมาวิจารณ์ตัวอีเวนต์ อย่าเรียกวิจารณ์เลย เรียกว่าอะไรดี
ขยี้ครับ
ใช่ครับ ตัวอีเวนต์ที่เราจะมาวิจารณ์กันนั่นก็คือไปนับพร้อมกันนะ 3 2 1
ซึ่งฝั่งผมใช้คำว่าขยี้นะครับ
ตอนนี้เราก็ไปหาของมากันครบแล้วครับ นี่ประมาณนี้เลย ซึ่งถามว่าดีไหมมันดีแค่ passive แล้วก็แต่ passive ที่ผมมันใช้อยู่ น่าจะเหมาะกับผม ใช่ไหม จริงๆแล้ว คือมันมี passive ช่วยบอกกันหน่อย passive คืออะไร
แล้วผมก็ทำอีกไม่เคยใช้เลย เลือกง่ายๆนะแบบค่า damage ที่มัน แบบฮิว stamina ได้มันตีแล้วก็ฮิว
เอาง่ายดูดเลือด
เลือดได้ด้วย
ดูดเลือดกับ stamina
ใช่ครับ
ซึ่งแม่งโคตรดีจริงๆ
จริงครับ
อย่างอื่นมันบวก stat กับเลือดแล้วก็ stamina แต่อันนี้ก็ บวก damage ก็จริงแต่ มันมี passive ซึ่งเรา จะควบแล้วก็ เราไป รีวิว skill กันไหม อันนี้ผมไม่ อันนี้เดี๋ยวผมขอลองกับมันก่อนเลย ลอง โอเคตัวสูงขึ้นอีกซึ่ง ตัวนี้เป็นไอ้นี่ดวงที่ ต่อไป 1,000 กับ 2,000 ที่ใช้ได้ ที่ มันแค่ น้อยจังวะพี่ ต่อมา skill นี่มึงเอาจริงดิ คือมึงเน้น skill ไม่เน้น skill เน้นตีธรรมดาแล้วก็
คุณเรียนนะครับ
เปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอ ร้อยนั่น skill ดีธรรมดา skill ธรรมดา
ใช่ ห้า หนังแล้วใช่ ผ่านแล้ว
เออใช่ เดี๋ยวขอฮิวเลยก่อนดิ ต่อไปขอลอง skill 3ก่อนแล้วกัน ไม่โดนอะไรเลย ประมาณนี้
แต่คุณลอง M2 ดิ
M2 ผมเหรอ2,000 4,000ประมาณนี้ แล้วคุณอ่ะ
อ๋อ ประมาณ
อืม
เพราะ
ใช่ไอ้นี่ยาคิมสันฮันเตอร์ ส่วนนะแถวไหนวะก็ ใช้ค่อนข้าง
550ครับ
เออใช่ แล้วรวมกับโซฝั่งนู้นก็ประมาณไอ้นี่ถ้ารวม
8 อัน
กับ
ใช่ไหม เพราะไม่ใช่96
ใช่96อัน
แล้วนะ
เดี๋ยวผมกระทืบตัวนี้ให้ตาย อืม
เลือดครับตอนจบอะเลือดผมเต็มกับ stamina เต็มครับ
อืมจริง
แล้วคุณอะ
ไม่เต็ม
ก็ตามจอเลยครับ
ใช่ สำหรับคุณให้คะแนนได้เลย
อืมผม 5 จาก 10ไอตัวเนี้ย มันแบบ skill เบาอ่ะขอลดจาก skill แล้วกันให้8แล้วกัน
โอเคโอเค
แต่ว่าถ้าไม่มีฉายานี่ผมให้5เลยมันกากเกินอะแต่ถ้า damage ก็ใช้ได้
จริง ใช้ได้แต่ skill อะ ตีธรรมดาได้ passive อะได้
ใช่ครับแล้วถ้าให้แค่ skill อย่างเดียวอะอันเนี้ยผมให้เลยติด-1
แต่ skill อะ ไม่ อืมจริง
เบาเกินนะครับ
อันนี้นี่ขนาดพวกเราใส่ของครบแล้วนะ ทั้งโล่คริสตัลแล้วก็ ดาบของตัวมันเองเลยอ่ะ
ใช่แล้วอันนี้ดาบไปรับเกียร์แล้วนะ
เออ สุดท้าย ก็นั่นแหละครับ ไม่คุ้มเอาซะเลยอ่ะ ดูว่าเดี๋ยวมีอะไรภายหลัง คุณคิดว่าจะมีอะไรเพิ่มมาอีกไหมอ่ะ อย่างพวก ทอมโบโอเจอร์คามาคิริโอเจอร์แล้วก็ พาพิไลออนโอเจอร์แล้วก็ฮาชิโอเจอร์ฮาชิหรือฮาจิวะ
ผมว่ามันน่าจะมีนะครับเพราะว่า
เออ
ผมเห็นในที่ลุงพีอ่ะเสนอมามันก็มีนะ
เออใช่ มันมีเอ้ยในตัวอย่างมันมีตัวไหนโผล่มานอกจาก Kuwakata Ohgher วะ
ที่ผมเห็นเลยแล้วผมสนใจได้สีดำอ่ะ
ตัวสีดำอ๋อไอตัวพึ่งหรือต่อแตนใช่ไหม มีแค่นั้นจริงๆเนี่ย
ตัวมัน สีดำอ่ะ
เออดีแล้วที่ไม่มีร่างไอ้คิง Kuwakata Ohgher อะ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ เราแค่มา อะไรนะ
ตัว
มารีวิวตัวมาวิจารณ์มารีวิวหรือ มาบูลลี่
มาพี่ครับ
ตัว Kuwakata Ohgher วะ เออ สรุปนี่เรามารีวิวตัวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ทั้งรีวิวทั้งวิจารณ์อ่ะ
อืม นั่นสิกูว่าขยี้มากกว่า ครับก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการ รีวิวและวิจารณ์และการให้คะแนนของตัว Kuwakata Ohgher นะครับ
นะครับ ครับ
แต่คิดว่า ลุงพีเขาจะเพิ่มอะไรภายหลังไหมก็อาจจะเพิ่มอะเพราะว่า คงไม่ได้มาแค่ Kuwakata Ohgher แน่ๆอะ
ใช่ครับ
แต่ถ้ามีใครคิดแบบ อยากออกความคิดเห็นว่าแบบ มันจะมาเป็น skin หรือว่ามา อีกตัวไปเลย พวกคุณ
ผมว่า อย่างที่ผมเห็นน่ะ skin กำลังเปลี่ยนนะ ผมว่ามันมาเป็นตัวเลย
ใช่ผมว่างั้นแหละ เพราะงั้นแล้วก็
แต่ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วคุณมีอะไรจะบอกก่อนที่เราจะ จบไหมเนี่ย
ผมมีครับ
มีใช่ไหม
ช่วยบัฟให้สเกลหน่อยครับ
โอเค แล้ว Kuwakata Ohgher นี่ควร buff ไหม
ว่ามีมันก็ดีแล้ว
โอเค แค่นี้ก็
บัฟเยอะเลย
bye bye นะครับ